สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการคนหลังข่าว กับดิฉันณัชชาวีวานิสุรางค่ะ พบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีผ่านทางช่องทางที่หลากหลาย ไม่ได้มีแค่หน้าจอ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก เท่านั้นนะคะ วันนี้เริ่มต้นจะพาคุณผู้ชมมาติดตาม มหัศจรรย์จากการเดินค่ะ เชื่อไหมคะว่าการเดินที่มากขึ้นจะช่วยลดความเสี่ยงต่อการเสียชีวิตจากโรคต่างๆได้ เหตุผลเป็นเพราะอะไรวันนี้มีมาอธิบาย นอกเหนือจากนี้จะพาคุณผู้ชมมาติดตามวิธีการป้องกันและแก้ไขอาการปัสสาวะบ่อยในตอนกลางคืน อุปสรรคสำคัญสำหรับการนอน สักครู่กลับมาติดตามค่ะ
หลังจากที่สถานการณ์โควิด สิบเก้า คลี่คลายและภาวะเศรษฐกิจกลับมาฟื้นตัว ส่งผลทำให้ประชาชนส่วนใหญ่หันมาให้ความสำคัญกับการดูแลสุขภาพเป็นอย่างมาก เพื่อให้ห่างไกลจากโรค และลดการพึ่งพาการใช้ยา เน้นการป้องกันมากกว่าการรักษา และนี่ก็คือเป้าหมายหลักสำคัญของการอบรม หลักสูตรประกาศนียบัตรบัณฑิตนวัตกรรมการจัดการสุขภาพยุคดิจิทัล หรือไฮด้าที่นำมาใช้อย่างต่อเนื่อง และมุ่งเน้นเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารด้านการดูแลสุขภาพแบบศาสตร์องค์รวมออกไปสู่สาธารณชน ในช่วงที่ผ่านมาหลักสูตรประกาศนียบัตรบัณฑิตนวัตกรรมการจัดการสุขภาพยุคดิจิทัลหรือไฮด้าได้มีการเปิดการอบรมศาสตร์การดูแลสุขภาพแบบองค์รวมจำนวนสองรุ่น มีผู้บริหารระดับสูงทั้งของหน่วยงานภาครัฐ เอกชน สื่อมวลชน ให้ความสนใจเข้าร่วมการอบรมกว่า สองร้อย คน เพื่อให้ผู้เข้ารับการอบรมได้นำความรู้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน และเพื่อส่งเสริมการดูแลสุขภาพแบบศาสตร์องค์รวมอย่างต่อเนื่อง ทางหลักสูตรเตรียมเปิดการอบรมไฮด้ารุ่นที่สามสำหรับหลักสูตรไฮด้ารุ่นที่สามได้เปิดรับสมัครแล้ว เป็นการเรียนรู้ศาสตร์การแพทย์แผนใหม่ โดยนำจุดเด่นของแต่ละศาสตร์มาประยุกต์เข้าไว้ด้วยกัน นั่นคือแพทย์แผนปัจจุบัน แพทย์แผนไทย แพทย์แผนจีน แพทย์ดุลยภาพบำบัด และแพทย์ตามแนวธรรมชาติบำบัด เพื่อให้ผู้เข้ารับการอบรม ได้มีความรู้ที่ทันสมัยในการดูแลสุขภาพ และสามารถนำองค์ความรู้นี้ไปดูแลสุขภาพตนเอง ครอบครัว และช่วยเหลือสังคมต่อไป
ขอบคุณครับแม่
ต้นก็ทำงานมานานแล้ว ต่อก็เรียนจบแล้วก็มีงานทำแล้ว แม่ว่าเราลองดูดูบ้านใหม่สักหลัง ดีกว่าเช่าบ้านเขาอยู่อะดีไหมลูก
ธนาคารอาคารสงเคราะห์เราใส่ใจความสำคัญของการมีบ้าน เราจึงออกแบบสินเชื่อบ้าน รวมถึงให้คำแนะนำเพื่อตอบโจทย์ทุกความต้องการ ให้ความฝันในการมีบ้านของคนไทยได้กลายเป็นจริง ธนาคารอาคารสงเคราะห์ทำให้คนไทยมีบ้าน
คนสมัยนี้เขาออมด้วยการใช้ ใช้เพื่อหาเงิน
คุณย่าครับ
ใช้เพื่อคนอื่น
ผมจะชวนคุณย่าไปเที่ยวครับ ฮะ
แต่อย่าลืมว่าใช้เท่าไหร่ออมไว้ สิบเปอร์เซ็นต์
ออมให้ได้ สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ลดความเสี่ยงยากจน เงินออมปลอดภัย พร้อมลุ้นโชคใหญ่ฉลองปีใหม่ โดยสลากออมสินพิเศษ สอง ปี ได้ทั้งแบบดิจิทัลและใบสลาก ฝากตั้งแต่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ลุ้นรางวัลมูลค่ารวม หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ล้านบาท
อัปเดตแง่มุมธุรกิจ ข้อคิดทางการตลาด ไม่พลาดเทรนด์เทคโนโลยี กับรายการการตลาดเงินล้าน ทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีทาง ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก และ True Vision ช่อง เจ็ดเจ็ดเจ็ด
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการคนหลังข่าวกับการติดตามข้อมูลข่าวสารด้านสุขภาพค่ะคุณผู้ชมทราบไหมคะว่าการเดินเนี่ยถือเป็นเรื่องที่น่ามหัศจรรย์เป็นอย่างมากเพราะส่งผลดีต่อสุขภาพหลากหลายประการถือว่าเป็นการออกกำลังกายที่ดีเหมาะสมกับคนทุกเพศทุกวัยรวมถึงเด็กเล็กผู้สูงวัยและผู้ที่มีน้ำหนักเกินเกณฑ์มาตรฐานถ้าเกิดว่าเราไปวิ่งหรือว่าออกกำลังกายหักโหมมากจนเกินไปเนี่ยอาจจะส่งผลกระทบต่อสุขภาพร่างกายหลายอย่างด้วยกันนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเกิดวิ่งมากๆเข้าอาจจะมีปัญหาเรื่องของข้อเข่ารวมถึงกระดูกขาในส่วนต่างๆได้ค่ะแล้วเคยได้ยินไหมคะว่าเดินวันละ หนึ่ หมื่นก้าวเพื่อสุขภาพ บางคนอาจจะมีข้อสงสัยอาจจะมีคำถามว่าจริงหรือไม่ วันนี้ช่วงเวลาของรายการคนหลังข่าวมีคำตอบมาฝาก นอกเหนือจากนี้ก็ยังมีประโยชน์ต่างๆที่ได้จากการเดิน เป็นสิ่งที่เราอยากจะนำมาเล่าให้ฟังค่ะ
แนวคิดของการเดินให้ครบวันละ หนึ่งหมื่นเก้าพัน มาจากบริษัทผลิตเครื่องช่วยนับก้าวเพื่อการออกกำลังกายจากประเทศญี่ปุ่นค่ะ โดยในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ บริษัทนี้เป็นผู้ริเริ่มในการคิดค้นสโลแกนเพื่อทำให้ชาวญี่ปุ่นหันมานับก้าวเดินเพื่อสุขภาพให้มากขึ้น และการเดินให้ได้ หนึ่งหมื่นเก้าพัน ก็ถือเป็นตัวเลขที่จดจำได้ง่าย และทำให้ชาวญี่ปุ่นรู้สึกว่าการเดินนั้นมีประโยชน์ต่อสุขภาพมากเพียงใด ตัวเลข หนึ่งหมื่นเก้าพัน ไม่ได้มีที่มาที่ไปที่ชัดเจนในช่วงนั้นนะคะ ถือเป็นการรณรงค์และเป็นแรงบันดาลใจในการออกกำลังกายของคนญี่ปุ่นในช่วงนั้นมากกว่าค่ะ จริงๆแล้วถ้าหากว่าเราใช้ชีวิตตามปกติ เราจะมีการเดินประมาณ ห้าพัน ถึง เจ็ดพันห้าร้อยเก้า ต่อวัน ถ้าเกิดลองคิดง่ายๆ ว่าถ้าเกิดเราเดินเพิ่มอีกวันละ สามสิบ นาที เราก็จะเดินเพิ่มได้อีกหลายพันก้าวจนเข้าใกล้เลข หนึ่งหมื่นเก้าพัน ได้ จึงทำให้ตัวเลข หนึ่งหมื่นเก้าพัน เป็นตัวเลขที่มีความเป็นไปได้ที่เราสามารถเดินให้ถึงได้นั่นเองค่ะ อย่างไรก็ตามถึงแม้ว่าจะเดินไม่ถึง หนึ่งหมื่นเก้าพัน ก็ยังมีประโยชน์ต่อร่างกายได้มากเช่นกันนะคะ ซึ่งจากผลรายงานวิจัยพบว่าการเดินที่มากขึ้นช่วยลดความเสี่ยงต่อการเสียชีวิตจากโรคต่างๆจากทุกสาเหตุได้จริงค่ะ โดยที่การเดิน เจ็ดพัน ถึง หนึ่งหมื่นเก้าพัน ให้ผลดีต่อร่างกายไม่แตกต่างกัน นอกจากนี้จากการทดลองในกลุ่มผู้ป่วยโรคเบาหวาน การเดินให้มากขึ้นจากวันละ ห้าพันเก้าร้อย เป็นวันละ หกพันสองร้อยเก้า ก็ช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในร่างกายได้จริงนอกจากนี้ยังมีรายงานวิจัยอีกชิ้นหนึ่งที่ทำการทดลองในกลุ่มสตรีวัยหมดประจำเดือน แล้วพบว่าการเดินประมาณ เก้าพันเก้าร้อย ต่อวัน จะช่วยลดความดันโลหิตได้ด้วย รวมไปถึงระดับไขมันในเลือดที่ดีขึ้น เมื่อเพิ่มการเดินจาก หกพันแปดร้อยเก้า เป็นวันละ แปดพันห้าร้อยเก้า งานวิจัยอีกชิ้นหนึ่งยืนยันนะคะ ว่าคนที่เดินวันละ แปดพันเก้าร้อย ต่อวันนั้น จะตายน้อยกว่าคนที่เดินเพียงวันละ สี่พันเก้าร้อย โดยประโยชน์ที่เราจะได้รับสูงสุดจากการเดิน ก็จะอยู่ที่ประมาณ เก้าพัน ถึง หนึ่งหมื่นเก้าพัน ค่ะแม้ว่าประโยชน์ที่เราจะได้รับจากการเดินส่วนใหญ่จะมาจากการเดิน เก้าพัน ถึง หนึ่งหมื่นเก้าพัน แต่ไม่จำเป็นที่จะต้องเดินให้ครบ หนึ่งหมื่นเก้าพัน ต่อวันก็ได้ ขอเพียงแค่เดินให้มากขึ้นกว่าปกติในทุกๆวัน เริ่มจากวันละ ห้าพันเก้าร้อย ไปจนถึง เจ็ดพันเก้าร้อย ถึง แปดพันเก้าร้อย เดินตามจังหวะเดินปกติของตัวเอง ไม่ต้องรีบเดินให้หัวใจเต้นเร็วขึ้นก็ได้ นอกจากจะได้ประโยชน์ในด้านสุขภาพร่างกายแล้ว ก็ยังช่วยเรื่องสุขภาพจิตให้ผ่อนคลายได้ด้วยเช่นเดียวกัน การเดินถือเป็นหนึ่งในวิธีออกกำลังกายที่มีส่วนช่วยลดน้ำหนักและลดความเสี่ยงในการเป็นโรคต่างๆได้เป็นอย่างดีทีเดียวนะคะมีผลการศึกษาของสถาบันหัวใจและหลอดเลือดที่แสดงให้เห็นว่าผู้ที่เดินออกกำลังกาย สิบ นาทีต่อวันจะช่วยทำให้สุขภาพหัวใจและหลอดเลือดดีขึ้นอย่างชัดเจนค่ะนี่จึงเป็นผลทำให้สามารถลดอัตราการตายและช่วยทำให้อายุยืนยาวพร้อมกับช่วยให้สุขภาพร่างกายโดยรวมดีขึ้นคราวนี้มาดูกันนะคะว่าข้อดีอื่นๆที่ได้จากการเดินออกกำลังกายทุกวันนั้นมีอะไรที่น่าสนใจบ้างค่ะเริ่มจากสุขภาพหัวใจแข็งแรง การเดินออกกำลังกายทุกวันนั้นมีส่วนทำให้อัตราการเต้นของหัวใจเพิ่มขึ้น จึงช่วยเพิ่มการสูบฉีดเลือดได้เป็นอย่างดี ทั้งนี้หัวใจของเราจะเต้นอย่างรวดเร็วในระหว่างการเดินที่มีความเข้มข้นปานกลาง จึงส่งผลทำให้ร่างกายแข็งแรงมากขึ้น แล้วพอเวลาผ่านไปจะทำให้หัวใจสามารถส่งเลือดไปยังส่วนต่างๆได้ง่าย และมีประสิทธิภาพมากขึ้น นอกจากนี้การเดินทุกวันก็ยังช่วยเพิ่มความทนทานของหัวใจและหลอดเลือด จึงส่งผลทำให้เราสามารถออกกำลังกายได้นานและหนักมากขึ้นได้ค่ะ กระดูกและข้อแข็งแรง การเดินออกกำลังกายถือเป็นวิธีการออกกำลังกายที่ต้องรับน้ำหนัก ดังนั้นจึงช่วยทำให้กระดูกแข็งแรง ช่วยเพิ่มความหนาแน่นของกระดูก และช่วยลดความเสี่ยงต่อการเป็นโรคกระดูกพรุนและกระดูกหักได้ดีทีเดียว เพราะการเดินช่วยกระตุ้นกระดูกเท้าและขา รวมทั้งกระตุ้นการเคลื่อนไหวของเข่า ข้อเท้าและสะโพก รวมถึงช่วยสูบน้ำไขข้อที่อุดมไปด้วยสารอาหารเข้าสู่กระดูกอ่อนในข้อต่อ จึงสามารถเพิ่มอายุขัยของข้อต่อพร้อมกับลดความเสื่อมของข้อต่อในร่างกายได้เป็นอย่างดีทีเดียวค่ะ ร่างกายเผาผลาญพลังงานได้ดี การเดินออกกำลังกายจะมีส่วนช่วยทำให้ร่างกายเผาผลาญพลังงานได้เป็นอย่างดี เพราะการเดินจะช่วยทำให้เรานอนหลับได้ดี ส่งผลทำให้ร่างกายเผาผลาญพลังงานส่วนเกินได้ ถึงแม้จะไม่ได้ออกกำลังกายก็ตาม นอกจากนี้ในระหว่างเดิน ร่างกายจะหลั่งสารเอนโดรฟินเพื่อเพิ่มพลังงาน ซึ่งสารดังกล่าวนี้จะไม่ทำให้กล้ามเนื้อรู้สึกอ่อนล้า ส่งผลทำให้ร่างกายเกิดการตื่นตัว และสามารถออกกำลังกายได้นานขึ้นด้วยค่ะ อารมณ์แจ่มใส การเดินจะมีส่วนช่วยทำให้อารมณ์แจ่มใส เนื่องจากร่างกายของเราจะปล่อยสารสื่อประสาทอย่างเอนโดรฟิน ซึ่งเป็นสารที่ช่วยกระตุ้นความสุข และช่วยลดความเครียดได้ ผลที่ตามมาก็คือการทำให้เราสามารถจัดการกับความวิตกกังวล และหลีกเลี่ยงจากการเป็นโรคซึมเศร้าได้ด้วย หลับเร็วและหลับลึกการเดินออกกำลังกายสามารถทำให้การนอนหลับของเรามีคุณภาพมากขึ้น โดยจะทำให้หลับเร็วและหลับลึก นั่นจึงส่งผลทำให้จิตใจผ่อนคลาย ไม่ทำให้เกิดความเครียดจากการนอนไม่หลับ หรือนอนพักผ่อนไม่เพียงพอค่ะสำหรับคนที่อยากจะเริ่มต้นออกกำลังกายเพื่อต้องการลดน้ำหนัก หรือเพื่อต้องการให้สุขภาพห่างไกลจากโรคต่างๆ แนะนำให้ใช้วิธีออกกำลังกายด้วยการเดินทุกวัน วิธีนี้เป็นการออกกำลังกายที่ไม่ต้องออกแรงมากจนเกินไป และยังไม่ต้องใช้อุปกรณ์เสริมใดๆอีกด้วย แต่กลับให้ข้อดีต่อร่างกายอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ คราวนี้ลองมาดูกันเพิ่มเติมอีกนิดนะคะ เพราะว่าหลายคนยังคงมีข้อสงสัยว่าการเดินออกกำลังกายนั้นให้ประโยชน์ต่อสุขภาพร่างกายอย่างมากจริงๆหรือ และหลายคนก็อาจจะคิดว่าการเดินไม่ใช่วิธีการออกกำลังกายที่จะให้ประโยชน์แก่ร่างกายได้มากเท่าที่ควร เพราะฉะนั้นเราจึงขอนำประโยชน์ที่ได้จากการเดิน โดยเริ่มตั้งแต่นาทีแรกไปจนถึงนาทีที่ หกสิบ มาบอกกล่าวกัน เพื่อจะได้เป็นข้อมูลประกอบการตัดสินใจว่าควรจะออกกำลังกายด้วยการเดินหรือไม่ค่ะ เริ่มต้นจากการเดินเพียงแค่ก้าวแรก ร่างกายของเราก็จะกระตุ้นให้ปล่อยสารเคมีที่สร้างพลังงานในเซลล์กันแล้วนะคะ กระบวนการนี้เนี่ยจะเป็นเหมือนกับเชื้อเพลิงให้กับการเดิน การเดินตั้งแต่นาทีที่ หนึ่งถึงห้า ชีพจรจะเร่งขึ้นเป็น เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อย ครั้งต่อนาทีโดยประมาณค่ะ และนั่นจึงส่งผลทำให้เกิดการกระตุ้นการไหลเวียนของเลือด พร้อมกับให้ความอบอุ่นแก่กล้ามเนื้อ ในช่วงเวลาของการเดิน ตั้งแต่นาทีที่ หกถึงสิบ ชีพจรจะเต้นเร็วขึ้นกว่าเดิม ร่างกายก็เริ่มเกิดการเผาผลาญมากขึ้นเป็น หก กิโลแคลอรี่ต่อนาทีเลยทีเดียวค่ะ เมื่อก้าวเท้ามากขึ้น ความดันโลหิตก็จะเพิ่มขึ้นเล็กน้อยเช่นกัน แต่ช่วงนี้จะทำให้หลอดเลือดเกิดการขยายตัว เพื่อเปิดให้ออกซิเจนเข้าสู่กล้ามเนื้อมากขึ้น เมื่อเดินมาถึงนาทีที่ สิบเอ็ดถึงยี่สิบ อุณหภูมิในร่างกายจะเริ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ สังเกตเห็นได้ว่าช่วงเวลานี้เหงื่อจะเริ่มออก เนื่องจากเส้นเลือดส่วนที่อยู่ใกล้กับผิวหนังเกิดการขยายตัวขึ้น ทำให้ร่างกายเริ่มปลดปล่อยความร้อนออกมา ยิ่งถ้าเกิดเดินต่อไป ร่างกายก็จะเผาผลาญไปได้จนถึง เจ็ด กิโลแคลอรี่ต่อนาที และจะมาพร้อมกับอัตราการหายใจที่เร็วขึ้นด้วย ในขณะเดียวกันนี้ฮอร์โมนต่างๆ เช่นเอพิเนฟริน และกลูคากอนก็จะถูกปล่อยออกมามากขึ้นด้วยเช่นกัน ทางนี้เพื่อเป็นการเพิ่มเชื้อเพลิงให้กับกล้ามเนื้อที่กำลังใช้งานอยู่นั่นเองค่ะ
เห็นไหมคะว่าการเดินมีประโยชน์มากกว่าที่คุณคิดจริงๆ เอาล่ะ ช่วงนี้พักกันก่อน หลังจากนั้นในช่วงหน้าจะพามาติดตามวิธีแก้ปัญหาอาการปัสสาวะบ่อยในตอนกลางคืน อุปสรรคสำคัญสำหรับการนอน สักครู่เดียวค่ะ
คนสมัยนี้เขาออมด้วยการใช้ ใช้เพื่อหาเงิน
คุณย่าครับ
ใช้เพื่อคนอื่น
ผมจะชวนคุณย่าไปเที่ยวครับ ฮะ
แต่อย่าลืมว่าใช้เท่าไหร่ออมไว้ สิบเปอร์เซ็นต์
ออมให้ได้ สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ลดความเสี่ยงยากจน เงินออมปลอดภัย พร้อมลุ้นโชคใหญ่ฉลองปีใหม่ โดยสลากออมสินพิเศษ สอง ปี ได้ทั้งแบบดิจิทัลและใบสลาก ฝากตั้งแต่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ลุ้นรางวัลมูลค่ารวม หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ล้านบาท
ขอบคุณครับแม่
ต้นก็ทำงานมานานแล้ว ต่อก็เรียนจบ แล้วก็มีงานทำแล้ว แม่ว่าเราลองดูดูบ้านใหม่สักหลัง ดีกว่าเช่าบ้านเขาอยู่อะดีไหมลูก
ธนาคารอาคารสงเคราะห์เราใส่ใจความสำคัญของการมีบ้านเราจึงออกแบบสินเชื่อบ้านรวมถึงให้คำแนะนำเพื่อตอบโจทย์ทุกความต้องการให้ความฝันในการมีบ้านของคนไทยได้กลายเป็นจริงธนาคารอาคารสงเคราะห์ทำให้คนไทยมีบ้าน
ที่นี่ คือสนามเด็กเล่นสุดป่วน
ช้าหน่อยแม่ช้าหน่อย
คือโรงพยาบาลแสนวุ่นวาย
มันมีลูกหรือเปล่า
โอ้มีสองเลย
คือร้านอาหารพื้นบ้าน
มากินข้าวกันเร็ว
ค่อยๆกินนะเดี๋ยวสำลัก
คือห้องทดลองฉบับมือใหม่
เริ่มช่วยเหลือฉันในเวิร์กช็อปตั้งแต่เมื่อไหร่
น่าจะตอนสี่ขวบ
คือร้านเสริมสวยลูกค้าแน่น
เอาละเอานี่เป่ามาซะ
ซิดแห้งแล้วหรือยังแห้งแล้ว
และคือฟาร์มแสนสุขของพวกเขา
ดีมากเลย
ครอบครัวใหญ่ในฟาร์มปีหนึ่งและปีสองทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาที่ True X for Life True Vision ช่อง ห้าหกศูนย์
ที่สุดของความบันเทิงระดับโลกที่นี่ที่เดียว สมัครทางออนไลน์สแกน โทร ศูนย์ สอง เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ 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 กด สาม หรือที่ True Shop และตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ
กลับมาอยู่ด้วยกันต่อในช่วงที่สามของรายการคนหลังข่าวกับคนทันโรคค่ะวันนี้อย่างที่เรียนให้ทราบนะคะจะพาคุณผู้ชมมาติดตามวิธีการแก้ปัญหาอาการปัสสาวะบ่อยในตอนกลางคืนซึ่งถือเป็นอุปสรรคสำคัญสำหรับการนอนเพราะถ้าเกิดว่าปัสสาวะบ่อยเวลาลุกขึ้นมาปัสสาวะแล้วเนี่ยหลายคนจะกลับไปนอนต่อนี่นอนหลับต่อได้ยากมากๆเลยคุณภาพการนอนสูญเสียไปแล้วจะส่งผลกระทบต่อโรคต่างๆที่อาจจะตามมาเพราะฉะนั้นในวันนี้มาติดตามในรายละเอียดเจาะลึกไปด้วยกันนะคะว่าเวลามีอาการปัสสาวะบ่อยในตอนกลางคืนเนี่ยสาเหตุเกิดจากอะไรเราจะมีวิธีการในการป้องกันและรักษาแบบไหนได้บ้างติดตามไปด้วยกันในช่วงคนทันโรคค่ะ
โรคนอกทูเรียคืออาการปัสสาวะบ่อยในตอนกลางคืน ซึ่งมักจะเกิดขึ้นกับคนวัยกลางคนและผู้สูงอายุค่ะ ทั้งนี้ปัสสาวะบ่อยเวลากลางคืน จะเป็นภาวะที่ปัสสาวะออกมามากผิดปกติในเวลากลางคืน ในเวลาที่กำลังนอนหลับ ร่างกายของคุณจะผลิตปัสสาวะน้อยลง แต่จะมีความเข้มข้นเพิ่มขึ้น ส่งผลทำให้คนส่วนมากไม่จำเป็นต้องตื่นมาปัสสาวะตอนกลางคืน สามารถนอนหลับต่อเนื่องไปได้ โดยไม่รู้สึกปวดปัสสาวะได้นาน หกถึงแปด ชั่วโมงแต่ถ้าเกิดว่าคุณต้องตื่นนอนมากกว่า สอง ครั้งขึ้นไปต่อคืน เพื่อถ่ายปัสสาวะ นั่นแสดงว่าคุณอาจจะมีอาการปัสสาวะมากผิดปกติเวลากลางคืน แล้วนอกจากภาวะที่ผิดปกติจะรบกวนการนอนหลับของคุณแล้ว ภาวะนี้ยังถือเป็นสัญญาณที่บ่งบอกถึงภาวะความผิดปกติของร่างกายของคุณได้อีกด้วยค่ะ สาเหตุของการเกิดภาวะปัสสาวะบ่อยตอนกลางคืน เป็นภาวะที่สามารถพบได้ทั่วไปในคนทุกๆวัย แต่ส่วนใหญ่แล้วมักจะพบได้บ่อยในผู้ใหญ่ที่มีอายุมากกว่า หกสิบ ปีขึ้นไป แต่ก็สามารถเกิดขึ้นได้ในทุกวัย และมีปัจจัยอื่นๆดังต่อไปนี้ค่ะ ภาวะของโรคมากมายที่อาจส่งผลทำให้เกิดอาการปัสสาวะมากผิดปกติเวลากลางคืนได้ โดยทั่วไปพบว่าการเกิดภาวะปัสสาวะมากผิดปกติเวลากลางคืน จะมีความสัมพันธ์กันกับโรคการติดเชื้อในทางเดินปัสสาวะ รวมถึงการติดเชื้อในกระเพาะปัสสาวะ ภาวะการติดเชื้อดังกล่าวจะทำให้เกิดอาการปวดแสบปวดร้อนบ่อยๆ จำเป็นต้องปัสสาวะอย่างเร่งด่วนเกือบตลอดทั้งวันทั้งคืน และจำเป็นต้องใช้ยาปฏิชีวนะในการรักษาโรคค่ะ ภาวะของโรคอื่นๆที่อาจเกี่ยวข้องกับภาวะปัสสาวะมากผิดปกติเวลากลางคืน ก็ได้แก่ภาวะติดเชื้อต่อมลูกหมาก หรือต่อมลูกหมากโต ภาวะอุ้งเชิงกรานหย่อน ภาวะกระเพาะปัสสาวะบีบตัวไวเกินไป ภาวะโตผิดปกติในกระเพาะปัสสาวะ ต่อมลูกหมาก หรือบริเวณอุ้งเชิงกราน โรคเบาหวาน อาการวิตกกังวล ภาวะไตติดเชื้อ ช่วงขาล่างบวมน้ำหรือโตผิดปกติ ภาวะหยุดหายใจในขณะหลับอาการผิดปกติในระบบประสาทส่วนต่างๆ เช่นโรคปลอกประสาทเสื่อมแข็ง โรคพาร์กินสัน ไขกระดูกสันหลังถูกกดทับ ปัสสาวะมากผิดปกติเวลากลางคืนยังสามารถพบได้บ่อย ในกลุ่มผู้ป่วยที่มีอาการอวัยวะส่วนต่างๆล้มเหลว ไม่ว่าจะเป็นหัวใจหรือตับการวินิจฉัยสาเหตุที่มาของภาวะปัสสาวะมากผิดปกติเวลากลางคืน ค่อนข้างจะยุ่งยากนะคะ แพทย์อาจจะมีคำถามมากมาย มาซักถามผู้ป่วย และตัวผู้ป่วยเองก็อาจจำเป็นต้องจดบันทึกรายละเอียดประจำวันนาน สองถึงสาม วัน เพื่อติดตามอาการของตนเองว่ามีปริมาณการดื่มน้ำมากน้อยอย่างไรรวมทั้งปริมาณและความถี่ในการปัสสาวะในแต่ละวันนั้นเป็นอย่างไร เพื่อให้แพทย์ได้นำข้อมูลดังกล่าวมาเพิ่มประสิทธิภาพในการรักษาอาการปัสสาวะมากผิดปกติเวลากลางคืนค่ะ ผลวิจัยจากแพทย์ชาวอเมริกันค้นพบว่านอกทูเรียถือเป็นปัญหาเกี่ยวกับหัวใจและกล้ามเนื้อในสมองที่มีความเกี่ยวข้องกัน อาการที่พบบ่อยที่สุดในวัยกลางคนและผู้สูงอายุ คืออาการกลางคืนตื่นกลางดึกเพื่อปัสสาวะ เพราะปัสสาวะออกหากินเวลากลางคืน ผู้สูงอายุจึงกลัวการดื่มน้ำก่อนนอน พวกเขาไม่รู้ว่าการไม่ดื่มน้ำก่อนเข้านอน การตื่นกลางคืนเพื่อฉี่โดยไม่ดื่มน้ำ เป็นสาเหตุสำคัญของโรคหลอดเลือดสมองตีบในช่วงเช้าของคนวัยกลางคน และผู้สูงอายุนั่นเองค่ะ ในความเป็นจริงแล้ว นอกทูเรียไม่ใช่ปัญหาของความผิดปกติของกระเพาะปัสสาวะนะคะนอกทูเรียจะเกิดจากความล้มเหลวของการทำงานของหัวใจในผู้สูงอายุ และการที่หัวใจห้องบนขวาไม่สามารถดูดเลือดจากร่างกายส่วนล่างได้ในระหว่างวัน เราทุกคนอยู่ในท่ายืนเลือดจะไหลลงมาถ้าหากหัวใจไม่ดีปริมาณเลือดของหัวใจไม่เพียงพอความดันในร่างกายส่วนล่างจะเพิ่มขึ้นค่ะดังนั้นคนในวัยกลางคนและผู้สูงอายุก็จะมีอาการบวมน้ำตามร่างกายในระหว่างวันเวลานอนตอนกลางคืนจะคลายแรงกดทับที่ร่างกายส่วนล่างและมีน้ำสะสมอยู่ในเนื้อเยื่อมากน้ำจะกลับเข้าสู่กระแสเลือดถ้าเกิดมีน้ำมากเกินไปไตจะทำงานอย่างหนักเพื่อแยกน้ำออกและระบายออกไปยังกระเพาะปัสสาวะส่งผลทำให้เกิดอาการปวดปัสสาวะในตอนกลางคืนนั่นเองดังนั้นหลังจากที่นอนลงมักใช้เวลาประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงจึงจะลุกขึ้นไปเข้าห้องน้ำเป็นครั้งแรกแล้วหลังจากนั้นค่ะน้ำในเลือดยังคงเพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นอีกสามชั่วโมงต่อมาพวกเขาก็จะต้องไปเข้าห้องน้ำอีกครั้ง
อย่าลืมนะคะถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเป็นอีกคนหนึ่งที่มีปัญหาปัสสาวะบ่อยในช่วงกลางคืนหรือว่าอาจจะกำลังกังวลเกี่ยวกับระบบทางเดินปัสสาวะของตนเองแล้วก็ให้รีบไปพบแพทย์ผู้เชี่ยวชาญค่ะเพื่อที่จะทำการประเมินอาการวินิจฉัยจะได้หาสาเหตุที่ซ่อนอยู่ให้เจอจะได้รับคำแนะนำและวิธีการรักษาได้อย่างตรงจุดและเหมาะสมบางคนเนี่ยอาจจะเพียงแค่ปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตและพฤติกรรมของตนเองเท่านั้นเองไม่ต้องกังวลใจแต่อย่างใดนะคะวันนี้หมดเวลาของรายการคนหลังข่าวแล้วค่ะข้อมูลเนื้อหาสาระดีๆเกี่ยวกับสุขภาพแบบนี้ติดตามได้ในรายการคนหลังข่าวที่เรามีหลากหลายแพลตฟอร์มไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube Instagram รวมถึง TikTok ส่วนหน้าจอของ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก เช่นเคยค่ะพบกันได้เป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีวันนี้นะและทีมงานทุกคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ออมสินมอบความช่วยเหลือเร่งด่วนแก่ผู้ประสบภัยพิบัติน้ำท่วม สามจังหวัดชายแดนใต้ เตรียมออกมาตรการระยะยาวฟื้นฟูและเยียวยาหลังวิกฤตผ่านพ้น นายวิทัยรัตนากรผู้อำนวยการธนาคารออมสินเปิดเผยว่าจากสถานการณ์ภัยพิบัติน้ำท่วมที่เกิดขึ้นอยู่ขณะนี้ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ยะลาปัตตานีและนราธิวาสประชาชนได้รับความเดือดร้อนครอบคลุมพื้นที่ความเสียหายกว่า เก้าหมื่น ไร่ ธนาคารออมสินได้พิจารณาให้ความช่วยเหลือเป็นการเร่งด่วนเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนเฉพาะหน้าโดยการสนับสนุนภารกิจของศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยอำเภอระแงะจังหวัดนราธิวาสและอำเภอรามันจังหวัดยะลามอบสิ่งของช่วยเหลือเบื้องต้นมูลค่ารวม สองล้านบาทได้แก่ถุงยังชีพ สองพัน ชุดและเครื่องอุปโภคบริโภคสิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็นอาทิเครื่องนอนเครื่องนุ่งห่มพัดลมข้าวสารและน้ำดื่มรวมถึงจัดหาอาหารสามมื้อแก่ผู้ประสบภัยโดยการมอบความช่วยเหลือเฉพาะหน้าดังกล่าวมีนายเกรียงกันตินันรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนายอำพลพงษ์สุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาและนายวิมุตติอำนาจมณีนายอำเภอระแงะตัวแทนผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเป็นผู้รับมอบพร้อมกันนี้คณะผู้บริหารและพนักงานจากธนาคารออมสินภาค สิบแปด ได้ลงพื้นที่ประเมินสถานการณ์เพื่อพิจารณามาตรการให้ความช่วยเหลือในระยะต่อไปด้วยโดยธนาคารอยู่ระหว่างเตรียมออกมาตรการระยะยาว เพื่อช่วยเหลือฟื้นฟูบ้านเรือนและสภาพความเป็นอยู่ของประชาชนหลังจากน้ำลดและวิกฤตผ่านพ้นผ่านการให้สินเชื่อเงื่อนไขพิเศษเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบเหตุภัยพิบัติและมาตรการช่วยเหลืออื่นๆทั้งนี้ประชาชนในพื้นที่สามารถติดต่อธนาคารเพื่อปรึกษาด้านแหล่งเงินสำหรับใช้บรรเทาความเดือดร้อนได้ที่ธนาคารออมสินสาขาใกล้เคียงหรือติดต่อ จี เอส บี Contact Center โทร หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า